เวลาเขาย่างนี่มันสิปวดหัวเข่านี่ต้องคอยคมหัวเข่านี่คอยย่างไปครับ
อืม อือฮึ นอกจากปวดข้อปวดเข่าแล้วยังมีอาการอื่นอีกไหมคะ
มีเป็นนี่นะครับเป็นสะเก็ดเงินนี่
อ๋อสะเก็ดเงิน
เวลานอนนี่มันสิคันนอนบ่หลับ หลานนี่มาแนะนำมาให้กิน Ucore กินหมด
อ๋อ
กระปุกหนึ่งมันคอยเศร้าคันมากครับปวดข้อปวดเข่าก็ค่อยๆหายมาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็ยังปวดอยู่แต่มันบ่ปวดแห้งคือเก่าใครมีอาการคือผมเรามาให้ฟังนี่ก็ซื้อ Ucore มากินเด้อครับ รู้สึกว่าดีขึ้นเหมือนกับผมนี่นะครับ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอหนองหงส์ค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะใครนะคะที่มีอาการของโรคสะเก็ดเงินนะคะหรือว่าปวดข้อปวดเข่านะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่ทานตัว Balance Ucore นะคะแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณตาค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ผมชื่ออานันท์ทองอินครับอายุ71
ตอนนี้ยังทำงานอยู่ไหมจ๊ะตาจ๋า
ทำครับ
ทำเนาะนะ
ไถนาได้รถอีแต๊ก เดินตาม
นะคะคุณตาบอกว่าทำอาชีพเกษตรกรรมเนาะแล้วทีนี้เมื่อก่อนมันปวดข้อปวดเข่าอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะมันเป็นมานานหรือยังคะตาคะ
เป็นมาประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ
อือฮึนะคะอาการมันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ มัน เวลาเขาย่างนี่มันสิปวดหัวเข่านี่ต้องคอย
อืม
คมหัวเข่านี่คอยย่างไปครับ
อือฮึ แสดงว่าช่วงนั้นทำงานหนักได้ไหมตาจ๋า
กระทำปกติ
โอ้ก็ต้องฝืนเอาอย่างนี้เหรอจ๊ะตาจ๋านอกจากปวดข้อปวดเข่าแล้วยังมีอาการอื่นอีกไหมคะ
ครับ ครับ มีเป็นนี่นะครับเป็นสะเก็ดเงินนี่
อ๋อสะเก็ดเงินคือมันมาพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ มาหลายปีกว่าคือกันนะครับ
อ๋อ อืม
มีทั้งสองข้างเลยครับ
นอกจากปวดขาปวดเข่าแล้วยังมีสะเก็ดเงินแล้วความเจ็บปวดความทรมานจากโรคสะเก็ดเงินมันเป็นยังไงบ้างคะตา
เวลานอนนี่มันสิคันนอนบ่หลับ
อืมเหมือนก็ต้องคอยลุกขึ้นมาเกาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คันมา เกา
แล้วตอนนั้นเราแก้ไขยังไงคะตา
ไปหาหมอแต่มันก็ดีขึ้นมาน้อยนึงก็ บาดนี้หลานนี่มาแนะนำมาให้กิน Ucore กินหมด
อ๋อ
กระปุกหนึ่งมันคอยเศร้าคันมากครับบาด
คือช่วงแรกคุณตาทานวันละกี่เม็ด
ครั้งแรกกันกินมื้อละ2 เม็ดหมดกองหนึ่งบางลดลงมาเหลือมื้อละเม็ด
แล้วอาการคันอ่ะคุณตาทานประมาณกี่วันถึงรู้สึกว่าอาการคันมันลดลง
หมดประมาณกองหนึ่งครับ
อ๋อประมาณกล่องหนึ่งก็ประมาณ 10-15 วัน
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าคุณตาบอกว่าทานวันละ2 เม็ดอาการ
ครับ
คันที่เมื่อก่อนเราต้องตื่นขึ้นมาเกาก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ดีขึ้น
และการปวดข้อปวดเข่าของเราคะ
ปวดข้อปวดเข่าก็ค่อยๆหายมาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็ยังปวดอยู่แต่มันบ่ปวดแห้งคือเก่า ครับ
ตอนนี้ก็เดินได้ปกติเลย
ครับ
นะคะแล้วเวลาไปทำงานอย่างเงี้ยมันปวดมากคุณตาทำยังไง
ก็หยุดพักซะก่อน
อ๋อ มันทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะมันต้องทำงานเนาะตาเนาะก็อยากให้คุณตานะฝากถึงคนที่เขามีอาการเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงิน
ครับ
หรือว่ามีอาการปวดข้อปวดเข่าดีกว่าเผื่อเขากำลังหาข้อมูลแล้วเจอคลิปนี้ให้คุณตาฝากให้เขามาทานตัว Balance Ucore
ใครมีอาการคือผมเรามาให้ฟังนี่ก็ซื้อ Ucore มากินเด้อครับ รู้สึกว่าดีขึ้นเหมือนกับผมนี่นะครับ
เต็ม10คะแนนคุณตาให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
เต็ม10เลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณตาขาถามอีกคำถามหนึ่งว่าสมมุติเขาบอกว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่าเขาจ้างมาพูดหรือเปล่าคุณตา
ไม่มี
<laughs>
ไม่มี
นะทานจริงเนาะ
ครับ
จำได้ไหมว่าทานมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ปีกว่าครับ
โอ้ทานมาเยอะมากทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณตามากเลยนะที่มาแชัร์เรื่องราวนะวันนี้หนูก็เลยเอา
คร บ ครับครับ
Balance Ucore มามอบให้ตาอีก3กระปุกเลย
ครับ
นะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆนะคะ
ครับครับครับ
ใครนะคะที่มีอาการเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินนะคะหรือว่าปวดข้อปวดเข่าต่างๆในร่างกายนะคะก็นี่คือคำยืนยันนะคะจากลูกค้านะคะที่ทานจริงๆทาน Balance Ucore นะคะและอาการดีขึ้นจากอาการของโรคสะเก็ดเงินไม่ต้องตื่นมาเกาตอนกลางคืนอีกแล้วนะคะสามารถสั่งซื้อ Balance Ucore นะคะได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่า Balance Ucore มีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องค่ะนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะก็ฝากแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะกดคอมเมนต์กดไลค์นะคะกด Subscribe ให้เราด้วยวันนี้ชิวนะแล้วก็คุณตาขอตัวลาไปก่อนนะคะพร้อมกับ Ucore นะคะอย่าลืม Ucore นะคะสามารถสั่งซื้อได้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ